สวัสดีค่ะแม่บ้านไทยในต่างแดน UK นะคะ มากินข้าวเช้านำกันค่ะแพนเค้กนั่งลงทานนี่ก็สิเห็น <laughs> กินกับสตรอเบอรี่นะคะ เช้าวันมื้อนี้วันพฤหัสเฮ็ดงานเมื่อคืนค่ะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ออกจากหมองเฮ็ดงานฟ้าครึ้มเดี๋ยวนี้แดดแป้งแซงสิว่ากินแต่แพนเค้กแท้เนาะ <laughs> เพราะว่ามันยังเช้าไหมคะเมื่อคืนก็บ่ได้กินหยังเบิดคืนจังซี้นะกินผลไม้แล้วก็คันสิมากินข้าวแล้วมันหนักท้องมันอืด เพราะว่าสิไปนอนมื้อแลงแม่บ้านเฮ็ดงานต่อเฮ็ดงานอีกคืนหนึ่งมื้ออื่นก็หยุดดอกอืมแดดดีมื้อแลงว่าสิเฮ็ดจักสิเฮ็ดหยังกิน วันอาทิตย์นี้ Father Day นะคะ วันพ่ออยู่อังกฤษ ก็ว่าสิพาเราไปกินข้าวล่ะ กินข้าวเช้าก็ว่าสิไปกินอยู่ร้านเก่าบ่หม้องเคยไปกินเขาอยากอิหยังก็แล้วแต่เราอยากสิเฮ็ด <laughs> อืมลูกเต้าบ่ได้อยู่บ้านนะคะไปโรงเรียนแล้ว สามีก็ไปโรงเรียนไปเฮ็ดงานอืมอืมอันนี้มันขึ้นบังโอ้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 มันสิดะอืมนี่โทษทีนะคะ อันนี้ค่ะดอกอันอันแนวตั้งก็ได้ เจ้าแม่บ้านอยู่เงียบๆนะคะเงียบ เพราะว่าหน้าบ้าน มันเป็นถนนคล้ายๆว่าทางสามแพร่ง <laughs> แต่ว่าหน้าบ้านแม่บ้านบ่ได้ตรงกับหม้องทางสามแยกดอกก็เอิ้นสามแยกเนาะ เพราะว่าตรงไปมันสิเป็นไปฟาร์มแล้วก็ทางนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วก็แล้วลงไปข้างล่างเป็นทางสามแยก แต่ว่าทางสิไปฟาร์มมันบ่ได้มีบ้านคน มันเลยบ่ได้วุ่นวายอิหยัง หน้าบ้านก็ มีบ้านถัดลงไป หม้องนี้ก็มีบ้านอยู่ต่อกันอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าหลังต่อกัน ข้างหลังกับ ข้างหลังก็เป็นสวนแล้วก็ เป็นสวนบ้านคนหลังใหญ่ๆ บ้านหลังใหญ่เขาเจ้านะ มันก็เลยห่างว่าง่ายมันก็เลยเงียบ แต่มันบ่ได้ติดทางใหญ่ และที่สำคัญแม่บ้านหมู่บ้านที่แม่บ้านอยู่มันเป็นหมู่บ้านที่เงียบๆจังซี้นะ สิรถหลายยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ยามมื้อเช้ายาม คนมาส่งลูกมาโรงเรียนนี่แล้วก็ มารับลูก รถสิหลาย แม่บ้านก็เลยชินอยู่ อยู่เงียบๆแล้ว แล้วอยู่นี่เขาเจ้าไปเฮ็ดงานกันนะมันก็เงียบอยู่แล้วยามกลางเว็น แล้วมันบ่ค่อยมีเด็กน้อย มีบ้านแม่บ้านมีเด็กน้อยแล้วก็อีกบ้านอีก ถัดไปอีกสองหลัง เขาเจ้ามีลูกน้อย คือว่าอยู่หน่อยก็แม่ที่กับโซเฟ่อยู่ให้ในเขาโรงเรียน ย้ายมาใหม่ก็เจ้าขายบ้านหลังซุมหนึ่งเพิ่นขายบ้านออก ซุมหนึ่งก็มาย้ายมาใหม่ ค่อยสิเปิดอันนี้คิดพอแล้วว่าสิกินหยังมื้อแลง ว่าสิย่างปลาเฮ็ดอันปลาแป๊ะซะกินกับขนมปังใส่โอ้กับกัน ขนมปังใส่กับข้าวปุ้นว่าซั่น สิกินบ่ มันสิขี้คร้านก่อน ช่วงนี้นาสตรอเบอรี่ กินกับครีมก็แซ่บแซ่บ อืม โอ้ปวดขานั่งพื้น <laughs> แดดดีจั่งซี้ดี อะไรก็สดชื่น เพราะว่าได้พาลูกไปเล่นนั่งไปรับลูกจั่งซี้ก็ให้ลูกเล่นอยู่ อั่น โรงเรียนยามมื้อแลงจักคราวจักหน่อยเขาแล่นเล่นแล้วค่อยกลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็บ่มีหม้องแล่นเล่นนะสวนน้อยน้อย บ่มีหม้องสิแล่นเล่น เลยต้องให้ลูกเล่นอยู่โรงเรียนจักคราวก่อน ยามไปรับ คันฝนบ่ตกก็บ่ได้ฟ้าวกลับมา คันยามซัมเมอร์จั่งซี้ก็ พากันนั่งเล่น คันยามหนาวน่ะค่อยได้นั่งข้างนอกบ่ได้โดนมันหนาวแรง ฟ้าวกลับมาบ้านก็ให้เขาเล่นจักคราวอยู่คันบ่ได้ลมได้หยังก็ดอกให้เขาเล่นอยู่ยามหนาวก็ได้ แต่ว่า คันมันหนาวหลายมันก็เราบ่ได้แล่นนำเขาเนาะมันก็หนาว แต่ว่ายามร้อนนี่โอ้ดี อืม โอ้ยย้อย อืมส้มแต่ว่าก็แซ่บ กินเบิดละค่ะอาหารเช้า กินแล้วก็สิไปนอนนะคะก็พ้อกันใหม่เนาะ มื้อแลงได้หยังกินเดี๋ยวแม่บ้านสิมานำเสนอให้เบิ่งนะคะว่าเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้ แต่ว่า ว่าสิเฮ็ดซอสเซจ อั่น ให้พ่อบ้านกับลูกบ้านว่าเพิ่นสิอยากบ่ ปลาแม่บ้านก็ บ่แน่ใจว่าสิ อาการขี้คร้าน <laughs> อีหลีเด้เป็นลางเทื่อเป็นมันอยู่ลางเทื่อก็เป็นขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวให้เจ้าของกินนี่แหมจักจั่งใดล่ะ Excuse me เอ่อปลาส้มที่ฝากฟิพี่เพิ่นซื้อก่อนเจ้าของสิไป holiday อยู่วรคำก็ทันได้ไปเอาอยู่บ้านเพิ่นอยู่ว่าให้เพิ่นแช่แข็งแล้วเพิ่นก็เฮ็ดงานแล้วมันก็บ่ตรงเวลาเราเลิกงานยามมื้อเช้าจั่งซี้ก็ลืมแวะไปเอาว่าสิโทรหาเพิ่นอยู่ว่ามื้ออื่นแวะไปเอาได้บ่ว่าซั้นมันขี้คร้านแล้วแม่บ้านเป็นทรงว่าคันกลับมาบ้านแล้วบ่อยากออกไปอีกคันบ่ได้มีธุระอิหยังจั่งซี้นะเป็นคนจั่งซั้นคันกลับมาแล้วคันบ่ได้มีธุระออกไปข้างนอกขี้คร้านไปอีก แล้วก็ที่สำคัญพี่เพิ่นเฮ็ดงานอั่นร้านอาหารจั่งซี้ลางเทื่อเพิ่นก็นอนตื่นสายจักหน่อยเจ้าของเพิ่นเลิกงานแปดโมงเช้ากลับมาคันบ่ได้แวะนั่นแวะนี่เพิ่นแต่เช้าโพดก็สิไปเคาะประตูเอิ้นเพิ่นก็เกรงใจก็เรื่องหลายก็เลยทันได้ได้อยู่ปลาส้ม <laughs> อยากกินปลาส้มอยู่ปลาส้มทอดกับแจ่วกับข้าวเหนียวอ้าวเดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่นะคะ คุยสัพเพเหระทั่วไปไปนอนก่อนนะคะค่อยพ้อกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ